เอาทยอยกันมารับ
ข้าวได้อยากได้ยาถามข้างหน้าได้นะคะ
นะครับ
อยากได้ยาอะไรถามข้างหน้าได้ค่ะ
เอายาแก้ไข้
ตรงนู้นมีแต่พาราธรรมดาค่ะ แต่ว่าแบ่ง
เอาอยากได้ยาอะไรมาขอได้จ้า เอาพารา
ยี่ห้ออะไรทาติ
Is how how disaster of Ayutthaya, the flood of year two thousand eleven.
ขอยาได้ข้างหน้า
People have to live in flood for months.
ใครยังไม่ได้ข้าว ส่วนข้าว
มียาพารา
They're so desperate for getting food.
ยา หมอง ยาแก้น้ำกัดเท้า
Every day, this guy, Mister Pipat, have to deliver food to them for three weeks already. Just independent organization that
จัดสรรกันนะ พี่น้องนะทุกอย่างด้วยน้ำใจนะครับจัดสรรกันนะครับเราดูแลกัน
everything for for free, no
เราจะอยู่กับพี่น้องจนถึงสิ้นเดือนนะครับแล้วเราจะย้ายฐานกลับแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
charge, no money. <laughs>
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
พอปีหน้าไม่มาแล้วนะ เอาถ้ามันเผลอพลาดยังไงก็โทรไปกันแล้วกันจะมา
เอามาขอยาได้นะคะอยากได้ยาอะไรขอข้างหน้านะคะ
นึกว่ามากันเป็นประจำทุกปี
Red Cross
เจ้าเจียวตายอ่ะเจ้าเจียวตายถอดเสื้อเลย ยาแก้ท้องเสียด้วยนะคะ
มียาแก้ท้องเสียด้วยใครเอามาเอาเล
มีครับ
แก้แพ้แก้คัน
ย
เอาแซมบักหน้ารถนะครับแซมบักมันแก้อะไรวะ
มีหมดนะคะ
แก้แมลงสัตว์กัดต่อย
อ๋อแซมบักแก้ยามองเอามารับได้
แก้น้ำท่วมไม่ได
เอาอะไรไหมคะยาใครเป็นอะไรหรือเปล่า
้
อยากได้ยาไหมคะ
คนแจกก็ไม่เคยใช้ เอาหนูจ๋าดีใจไหมลูก ดีใจไหมดีใจนะ โอเคลุงแก่หนูโตดูแลกันบ้างนะเว้ย เดี๋ยวลุงก็แก่แล้วหนูก็โต นะแม่น้ำมันยังไม่หายลงเหรอ มันลงบ้างไหม
This is after got all the food now the time to go home and cook.
ไม่ตก
They have no idea when the water gonna be down.
เป็นเวลากว่าสามสัปดาห์แล้วนะครับที่เรามาแจก
อ้าวใครอยากได้ยามาขอนะคะ มียาแก้แพ้ใช้ได้ค่ะ
นี่แล้วเวลาน้ำแห้งจำหน้าจำตากันไปมั่งนะแวะผ่านมาเรียก
คาราไมมีคาราไม
มี
กินน้ำกินข้าวมั่งเด้อ
มีโลชั่นทาแก้คันแล้วก็มียาแก้แพ้ค่ะ
ปล่อยมานอนศาลาเนี่ยนะ
มีทุกอย่างอันนี้ อ่านฉลากยาตามข้างหน้านะคะ
ยุงกัด
แก้คันก็มีนะคะ
ระยอง เอ่ อไม่รู้ไม่ได้กลับเลยเขามาอยู่นี่สามอาทิตย์แล้วเนี่ย
น้ำกัดเท้าก็มีจ้ายาดมยาหมอง
Doesn't matter rich or poor right now, they are so desperate.
ระยองไม่มีปัญหาฮะทุกอย่างปกติ นะครับ
ผลบอยเป็นไง
ข้างในนนเขาจะมาหรือเขาจะกลับเนี่ยมองไม่ออก
โอเคค่ะ เป็นลมก่อน
นั่นหน้ามันนะไม่ใช่หลังมันนะ อ้าวโอเครอ อย่างนั้น